งานนี้สายบุญห้ามพลาดกันเลยละครับสำหรับวัดแหลมแคจัดพิธีสมโภชองค์หลวงปู่ทวดโพลังกาแหลมแคณลานธรรมหลวงปู่ทวดแหลมแคตำบลหน้าประดู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีโดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครเป็นองค์ประธานร่วมด้วยเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศคณาจารย์ฆราวาสจากซุ้มจอมขมังเวทนำโดยอาจารย์แขกรือเสาะมันตราสยามกว่า 100 ท่านเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้
ครับก็ขอเจริญพรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่กำหนด โดยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาสก็มีฝ่ายบรรพชิตก็ตั้งแต่หลวงพ่อทุกรูปที่เป็นเถราจารย์นะครับแล้วก็มีฝ่ายฆราวาสนะครับเป็นอาจารย์ก็คือท่านอาจารย์แขก ซึ่ง ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะจัดตั้งโดยเฉพาะสนองงานของหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีในการที่จะสร้างหลวงปู่ทวด นะครับอยู่ที่ บริเวณใกล้ๆกับวัดแหลมแคนะครับอำเภอพานทองแห่งนี้นะครับซึ่ง ในนามมูลนิธิคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาด นะครับและโดยเฉพาะหลวงปู่ทวดนั้นเป็นพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ที่ คนใจประเทศไทยเราหรือต่างประเทศนั้นก็ให้ความเคารพและก็ศรัทธา ในตัวพระเดชพระคุณหลวงปู่ทวดเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนั้นท่านก็มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใส ในหลวงปู่ทวดญาณบารมีของท่านซึ่งแผ่ไพศาลอยู่มากมายนะครับในนามคณะสงฆ์นะครับก็ร่วมมือร่วมใจในการที่จะสมโภช องค์หลวงปู่ทวดนี้ขึ้นมาทั้งฝ่ายบรรพชิตและก็ฝ่ายฆราวาสร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อถวายงานให้แก่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีและโดยเฉพาะเพื่อมูลนิธิคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาดนั่นเองครับ
ครับ ในฝ่ายอาจารย์ฆราวาสนะครับ เราก็ได้รับสนองงาน ของหลวงพ่อสมเด็จนะครับ ก็นำโดยซุ้มจอมขมังเวทครับมีอาจารย์ฆราวาส100 กว่าท่านนะครับมาช่วยกัน ร่วมงาน เพื่อสนองงานของหลวงพ่อสมเด็จในวันนี้นะครับเพื่อให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี จากที่หลวงพ่อได้ กล่าวกับพวกเราไว้นะครับว่าท่านตั้งใจทำบริเวณนี้ให้เป็น ลานธรรม ของหลวงพ่อทวด เพราะหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีแผ่ไพศาล เราต้องการให้ ประชาชนทั่วไปได้มาพึ่งใบบุญของหลวงพ่อทวดณบริเวณนี้ พร้อมกับ ได้เดินจงกรมในวันหน้านะครับ จะทำเป็นลานเดินจงกรมลานปฏิบัติธรรม ให้กับสาธุชนที่สนใจก็มาร่วมพิธีได้ครับ วันนี้เราจะมีพิธี สมโภชหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ พร้อมกับปลุกเสกหลวงพ่อทวดองค์เล็ก ทั้งหมดจำนวน 310,000 องค์แจกฟรีให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ หลังจากวันงานไปถ้าประชาชนท่านใดนะครับ มากราบนมัสการหลวงพ่อทวดที่ แหลมแคก็คือหลวงพ่อทวดโพลังกาแหลมแคแห่งนี้นะครับ จะได้รับหลวงพ่อทวดฟรีทุกคนครับ มาได้เลยครับจนกว่าพระจะหมด จากที่ หลวงพ่อนะครับได้ กล่าวให้พวกเราได้ฟังว่าหลวงพ่อทวดที่นี่ท่านสร้างเอาไว้เนี่ย เพื่อให้ทุกคนมาบูชาศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พร้อมกับเคล็ดในการสร้างของท่านก็คือท่านให้ลืมตามองเห็นเรา แล้วก็อ้าปากเปรียบประดุจว่าถ้าใครที่อยากจะลืมตาอ้าปากได้ก็ให้มานมัสการหลวงพ่อทวด เพื่อเอาแรงบุญแรงธรรมเอาแรงปรัชญาที่ท่านซ่อนคติธรรมเอาไว้เอาไป ชี้นำชะตาชีวิตของพวกเราเอง
ขอเจริญพร อาตมาภาพมาจากปากใต้
ค่ะ
ก็ อยู่คลุกคลีกับหลวงปู่ทวดมาตั้งแต่บรรพชน
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมพิธี พุทธาเทวาภิเษกหลวงปู่ทวด โพธิลังกาแหลมแก โดยการนำของสมเด็จเจ้าพระคุณรัชมงคลมุนี วัดไตรมิตรถือว่าเป็นนิมิตหมาย อันดีทั้งฝ่าย บรรพชิตและฆราวาสได้ มีความพร้อมอกพร้อมใจร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกันเป็นอย่างดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลวงปู่ทวดโพลังกาณแหลมแขงนี้จะเป็นที่เคารพสักการะของมหาชน ทุก ชาติทุกภาษาที่จะหลั่งไหลมาขอเจริญพรมาณโอกาสนี้ด้วย
ก็คือที่สำคัญที่สุดโยม กำลังใจนะครับสำคัญที่สุดกับการที่ญาติโยมทั้งหลายจะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต นะครับหลวงปู่ทวดก็เป็น พระอริยสงฆ์รูปหนึ่งนะครับซึ่งญาติโยมทั้งหลายก็ให้ความเคารพและก็ศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะครับในการดำเนินชีวิตเพราะนั้นหลวงปู่ทวดโพลังกาที่ตรงวัดแหลมแค อำเภอพานทองแห่งนี้ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่ญาติโยมสืบต่อไปและโดยเฉพาะพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนั้นท่านทำขึ้นเพื่อความกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างมากก็คือทำเพื่อรำลึกนึกถึงคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาดนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแรงความกตัญญูนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ญาติโยมทั้งหลายมีกำลังใจในการที่จะกลับไปดำเนินชีวิตสืบต่อไปเพราะฉะนั้น ญาณบารมีของปู่ทวดนั้นจะลงมาสถิตแล้วก็แผ่บารมีให้แก่ญาติโยมทั้งหลายที่มากราบมาไหว้ท่านที่นี่อย่างแน่นอนขอเจริญพรครับ